จิสึริคือโยไคมังกรยักษ์ มันคือโยไคระดับบอสที่โหดติดอันดับท็อปในปรภพ จิสึริขังไทจิไว้และกำลังจะเขมือบเขา แต่แล้วทันใดนั้นเฮียคุเมะก็โผล่มาช่วย ยามาบิโกะกับโยไคบาโหนก็มาด้วย ทุกคนช่วยกันตรึงร่างจิสึริไว้ เฮียคุเมะกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่อง คาซุกิกำลังจะผนึกจิสึริได้อยู่แล้ว แต่จิสึริก็วาบหลบได้เฉียดฉิวมาก ยามาบิโกะ โยไคบาโหนและเฮียคุเมะถูกจิสึริเขมือบเข้าไปแล้ว มันทำให้จิสึริได้รับพลังของโยไคทั้ง3ด้วย ตอนนี้จิสึริสะท้อนการโจมตีได้ เดินบนอากาศได้ แถมยังมีดวงตาผุดออกมาทั่วทั้งร่าง แบบนี้คงไม่มีทางผนึกมันได้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อต้องติดอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าโยไคอสูรยักษ์ พวกเขาจึงต้องกำจัดโยไคทั้ง7เพื่อช่วยชีวิตเพื่อน และกลับสู่โลกมนุษย์กับ Ghost Book Obakezuken เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อคาซุกิ ไทจิ และซันนี่ได้ยินข่าวลือมาว่ามีศาลเจ้าลึกลับอยู่ท้ายหมู่บ้าน ว่ากันว่าจะขออะไรก็สมปรารถนาทั้งนั้น ในขณะที่พวกเขากำลังขอพรอยู่นั้นคำอธิษฐานของพวกเขาก็ไหลเข้าไปในน้ำเต้า แล้วก็มีบางอย่างมาลอยน้ำเต้าไปแล้ว ทั้งสามคนคิดว่ามันอาจจะเป็นโยไคที่อยู่แถวนั้นก็เป็นได้ เจ้าโยไคตัวนี้คือไรจู ไรจูนำคำอธิษฐานของทั้งสามมาที่ร้านขายหนังสือมือสอง เพราะเจ้าของร้านไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาเป็นผู้วิเศษที่ทำหน้าที่พิจารณาคำอธิษฐานของมนุษย์ คำอธิษฐานไร้สาระก็จะโดนโยนทิ้ง แต่คำอธิษฐานของคาซุกิ ไทจิ และซันนี่ที่ไรจูเพิ่งเอามาให้ เป็นคำอธิษฐานที่ดีมาก ควรค่าแก่การทำให้เป็นจริง แต่จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงได้ เด็กทั้งสามจะต้องผ่านบททดสอบสุดโหดใน Ghost Book หนังสือรวมเหล่าโยไคทั้ง7ตนให้ได้ ต่อมาในคืนนั้นคาซุกิตื่นขึ้นแล้วเขาก็ต้องช็อก เพราะมีผีผ้าห่มมายืนจังก้าอยู่ในห้อง ไรจูนั่นเอง ไรจูมาเพื่อบอกว่าหากอยากให้คำอธิษฐานที่ขอที่ศาลเจ้าเป็นจริงแล้วก็จงไปที่ร้านขายหนังสือมือสองข้างๆศาลเจ้า ไม่ใช่คาซุกิคนเดียว แต่ไรชูนั้นไปหาไทจิกับซันนี่ด้วย หลังเลิกเรียนวันนั้น ทั้งสามจึงตัดสินใจกลับไปที่ศาลเจ้า พอมาถึงก็พบว่ามันมีร้านขายหนังสือมือสองโผล่มาจริงๆด้วย เมื่อวานมันยังไม่มีเลยนะ ทั้งสามไปชะเง้อมองหน้าร้านก็เห็นเจ้าของร้านนั่งหลับอยู่ตรงโต๊ะ โดยโยโกะที่เป็นคุณครูของเด็กทั้งสามก็บังเอิญผ่านมาทางนี้ และก็เห็นพวกคาซุกิที่กำลังเข้าไปในร้าน คาซุกิ ไทจิ และซันดี้เดินดูอะไรไปเรื่อย แล้วก็เจอหนังสือ Ghost Book ทันใดนั้นเจ้าของร้านก็โผล่มาแบบตุ้งแช่ เล่นเอาทั้งสามกรีดลั่น แล้วพากันเผ่นหนีออกมาจากร้าน โดยโยโกะก็เข้ามาตามเด็กๆด้วย แต่มันแปลกมาก ดูภายนอกเป็นแค่ร้านหนังสือเล็กๆ แต่ภายในร้านกลับใหญ่โตยังกับเขาวงกตเลยล่ะครับ แต่แล้วในที่สุดทั้งสามก็ออกมาได้ พอโยโกะตามออกมาปุ๊บ เด็กทั้งสามก็ปั่นจักรยานเผ่นไปแล้ว ทันใดนั้นโยโกะก็ต้องช็อก เพราะโลกในตอนนี้มันดูแปลกๆไปนะ เหมือนมันกำลังติดบั๊กสิ่งของต่างๆอยู่ผิดที่และเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา มือถือใช้การไม่ได้ แถมทุกคนบนโลกก็หายไปไหนก็ไม่รู้ มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ออกมาจากร้านหนังสือแล้ว ทันใดนั้นทั้งสามก็เจอมินาโตะ เธอเป็นเพื่อนสนิทของพวกเขา มินาโตะเองก็ไม่รู้ว่ามาติดอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ทุกคนกลับไปที่ศาลเจ้าแล้วก็พบว่าร้านหนังสือมันหายไปแล้ว ทุกคนจึงตัดสินใจเดินดูรอบๆ แล้วก็พบว่าเมืองนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก โดยพวกคาซุกิก็คิดได้ว่านอกจากพวกเขายังมีอีกคนที่อยู่ในร้านหนังสือ นั่นก็คือเซนเซโยโกะ เซนเซอาจจะติดอยู่ในโลกนี้ด้วยก็เป็นได้ พวกเขาจึงไปหาเซนเซที่บ้าน แล้วก็เจอเซนเซจริงๆด้วย สิ่งของต่างๆในบ้านเซนเซก็ติดบั๊กต่างอยู่ผิดที่และเคลื่อนย้ายไปมาตลอดเวลา ต่อมาในคืนนั้นจู่ๆก็มีเสียงคำรามน่าขนลุกดังอยู่นอกบ้าน พอเปิดหน้าต่างดูปุ๊บทุกคนก็ต้องช็อก เพราะนอกบ้านในตอนกลางคืนนั้นเต็มไปด้วยเหล่าโยไคจำนวนมากที่ออกมาเดินกันอย่างคลึกคลื้น หรือโลกนี้จะคือปรภพหรือพวกเราติดอยู่ในปรภพจริงๆหรือเนี่ย แต่ถ้าอยู่ในบ้านก็จะปลอดภัยเหล่าโยไคบุกเข้ามาไม่ได้ ทุกคนไม่มีทางเลือก วันนี้ดึกมากแล้วคงต้องนอนพัก แล้วค่อยคิดว่าจะเอายังไงต่อพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนต่างเห็นตรงกันว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะต้องเกี่ยวกับหนังสือ Ghost Book เล่มนี้แน่ๆ ตอนนี้ขีดบนหนังสือเหลือแค่2บรรทัด เมื่อวานนี้มันยังมี3บรรทัด และเลข7ตรงปกหนังสือมันคือเลขอะไรกันนะ ทุกคนจึงตัดสินใจเปิดดูแล้วก็พบโยไคตนแรก มันก็คือไรจู หนังสืออธิบายว่าหากต้องการให้คำอธิษฐานเป็นจริงล่ะก็จะต้องจับโยไคทั้ง7ตนให้ได้ ไรจูที่เป็นโยไคตนแรกจะแอบอยู่ใกล้หนังสือมากๆ นั่นแปลว่ามันจะต้องอยู่ในบ้านกับพวกเขา และในที่สุดก็เจอมันแล้ว แต่ไรจูไวมาก จะจับมันใส่หนังสือได้ยังไงกันเนี่ย ทันใดนั้นไทจิก็คิดแผนได้ เขาเอาผ้าคลุมหนังสือไว้ เมื่อไรจูมายืนบนผ้า ไทจิก็ดึงผ้า ไรจูติดกับดักซะแล้ว ทันทีที่เท้าแตะหนังสือ ไรจูก็โดนดูดเข้าไปใน ghost book สำเร็จในที่สุดก็จับโยไคตนแรกได้ เมื่อจับโยไคได้ เราจะสามารถขอให้โยไคช่วยได้หนึ่งครั้ง โดยทุกคนก็เรียกไรจูออกมาอีกครั้ง และขอให้ไรจูอธิบายเกี่ยวกับหนังสือ Ghost Book นั่นจึงทำให้ทุกคนรู้ว่าเลข7บนหนังสือคือจำนวนของโยไคที่ต้องจับให้ได้ ตะกี้ที่จับไรจูได้จากเลข 7 เปลี่ยนเป็นเลข 6 แล้ว ส่วนขีดบนหนังสือนั้นคือระยะเวลา เมื่อวานมี 3 วันนี้เหลือ 2 นั่นแปลว่าเหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้น หากจับโยไคทั้งหมดไม่ครบ จะต้องติดอยู่ในปรภพไปตลอดชีวิต จับโยไค6ตนในเวลา 2 วันเนี่ยนะ จะจับทันไหมเนี่ย โยไคตนต่อไปคือยามาบิโกะ โยไคกบยักษ์อาศัยอยู่ในป่าลึก มันจะโจมตีใส่คนที่พูดคำหยาบใส่มันเท่านั้น ทุกคนจึงช่วยกันตะโกนด่ายามาบิโกะสารพัดเพื่อล่อมันออกมา และในที่สุดก็ได้ผล ยามาบิโกะโผล่มาแล้ว และมันโผล่มาพร้อมอารมณ์คลุ้มคลั่งที่โดนกระหน่ำด่าเมื่อตะกี้ ยามาบิโกะแข็งแกร่งมาก มันหมุนติ้วๆ ขนาดต้นไม้ยังโดนกระแทกจนเละ ทุกคนต่างพากันเพ่นหนีสุดชีวิต โดยมียามาบิโกะไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นไทจิก็วาง ghost book ไว้บนพื้น แล้วตะโกนด่าเมื่อโยไคเข้ามาใกล้ ไทจิจุกหลบแบบดิจิตอล ยามาบิโกะจึงพุ่งกระแทกพื้น และโดน ghost book ดูดเข้าไปแล้วสำเร็จจับโยไคได้2ตนแล้ว โยไคตนต่อไปคืออิตันโมเมนโยไคผ้าบินได้ โยไคตนนี้เกลียดสิ่งสกปรกมาก โดยซันนี่ก็ทำการชักว่าวเพื่อล่ออิตันโมเมน และในที่สุดมันก็โผล่มาแล้ว อิตันโมเมนตวัดรัดตัวซันนี่ มันรัดแล้วดึงเขาจนลอยขึ้น คาซุกิกับไทจิพยายามช่วย ทันใดนั้นเซนเซโยโกะกับมินาโตะก็กระหน่ำยิงสีน้ำใส่จนตัวมันเลอะ นั่นจึงทำให้พวกเขาจับมันได้นี่ก็ผ่านมาวันหนึ่งแล้ว เหลือเวลาอีกวันเดียวเท่านั้น ทุกคนดูตึงเครียดมาก แต่เซนเซโยโกะก็บอกว่าร่าเริงกันเข้าไว้ พวกเราต้องทำได้แน่ เซนเซใช้ชีวิตผ่านอุปสรรคมาจนอายุ 30 แล้ว ยังผ่านมันมาได้ หากเราไม่ยอมแพ้ เราจะต้องทำได้แน่ โยไคตนต่อไปคือเฮียคุเมะ โยไคที่มีดวงตาอยู่ทั่วทั้งร่าง มีดวงตาเยอะขนาดนี้ แล้วจะจับมันยังไงกันเนี่ยแต่แล้วทุกคนก็คิดแผนได้ วันต่อมาทุกคนนำหัวหอมมาบดแล้วละลายน้ำใส่ลูกโป่งไว้ เพียงเท่านี้ก็ได้ระเบิดหัวหอมแล้ว โดนไปมีแสบตาแน่ๆ รออยู่ไม่นานนัก เฮียคุเมะก็โผล่มาแล้ว มันดูแข็งแกร่งกว่าโยไคที่เจอก่อนหน้านี้ ไทจิก็จะเตะลูกโป่งใส่เฮียคุเมะ แต่ดันเตะแรงไปหน่อย ลูกโป่งเลยแตกใส่ตัวเองซะงั้น คาซุกิกับซันนี่พยายามช่วย แต่เฮียคุเมะยิงลูกกระตาจากระยะไกลได้ แถมยังยิงแม่นโคตรๆเขายิงใส่ลูกโป่งจนแตกดังปุ้ง น้ำหัวหอมเลอะเต็มตัวพวกซันนี่จนแสบตากันทั่วหน้าถึงตามินาโตะออกโรงบ้าง เธอจงใจปาลูกโป่ง3ลูกแรกให้เฮียคุเมะยิงโดนง่ายๆ ส่วนลูกสุดท้ายเธอปาไปเหนือหัวเฮียคุเมะ ทันทีที่เฮียคุเมะยิงใส่ลูกโป่ง น้ำหัวหอมก็แตกกระจายเต็มตัวเขา เฮียคุเมะที่มีดวงตาอยู่ทั่วทั้งร่างก็แสบตาจนดิ้นพล่าน และก็โดนดูดเข้าไปใน ghost book สำเร็จเหลือโยไคอีก3ตนเท่านั้น ในขณะที่ทุกคนนั่งพัก ไทจิก็กำลังโหนบ่าเล่น ทันใดนั้นมือเขาก็ติดดึงออกไม่ได้ นั่นก็เพราะบาโหนอันนี้คือโยไคนั่นเองครับ และมันกำลังจะลอยขึ้นฟ้า ทุกคนจึงช่วยกันถ่วงน้ำหนักไว้ แต่ก็หยุดมันไม่ได้ โยไคบาโหนบินขึ้นฟ้าไปแล้ว เหลือเพียงซันนี่ที่ไม่ได้เกาะติดบ้าไปด้วย โยไคบาโหนบินขึ้นไปสูงมาก และในขณะที่ทุกคนไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีนั้น ซันนี่ก็โผล่มาพร้อมอิตันโมเมนต์โยไคผ้าบินได้ ซันนี่เข้าประชิด แล้วดูดโยไคบาโหนเข้าไปใน ghost book แล้วก็บินไปรับทุกคนไว้สำเร็จเหลือโยไคอีกเพียง2ตนเท่านั้น ทุกคนกลับมาพักที่บ้าน ในขณะที่กำลังกินข้าวโยไคตนต่อไปก็ปรากฏตัว มันคือโยไคที่ปลอมตัวเป็นคาซุกิ โยไคตนนี้ไม่แข็งแกร่งแต่มันจับยาก เพราะมันแยกร่างได้ ยิ่งแยกร่างเยอะก็ยิ่งตัวเล็กทำให้ยิ่งจับยาก แต่โยไคตนนี้คิดผิดแล้วที่ปลอมตัวเป็นคาซุกิ เพราะคาซุกิแอบชอบมินาโตะ เขาจะทำทุกอย่างที่มินาโตะพูด มินาโตะจึงขอให้โยไคคาซุกิเดินเข้าไปใน ghost book เพียงเท่านี้ก็จับมันได้ เป็นโยไคที่น่าหม้อเอามากๆ และในที่สุดก็เหลือโยไคเพียงตนสุดท้าย มันคือจิสึริ โยไคมังกรยักษ์ที่แข็งแกร่งมาก มันมีลูกน้องเยอะเป็นกองทัพ แถมยังมีพลังสามารถย้อนเวลาได้ พลังในการย้อนเวลาของจิสึริ จะต้องทำให้คำอธิษฐานของฮาซุกิ ไทจิ และซันนี่เป็นจริงได้แน่ เมื่ออาทิตย์ก่อนนั้น มินาโตะประสบอุบัติเหตุโดนเหล็กทับ เธอบาดเจ็บสาหัสมาก และยังคงโคม่า ในโลกแห่งความเป็นจริง มินาโตะอยู่ที่โรงพยาบาลและกำลังจะตุยในอีกไม่ช้า คำอธิษฐานของคาซุกิ ไทจิ และซันนี่ คือขอให้มินาโตะหายเป็นปกตินั่นเองครับ หากได้ใช้พลังย้อนเวลาของจิสึริ จะต้องช่วยมินาโตะได้แน่ๆ โดยไรชูก็โผล่มาบอกว่า ร่างของจิสึริอยู่ที่โรงเรียน ทุกคนจึงสวมชุดนักล่าโยไคที่เซนเซโยโกะสกรีนให้ และออกเดินทางไปยังรังของจิสึริ จิสึริมีลูกน้องเป็นกองทัพ แถมยังมีปืนใหญ่อีกด้วย มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องขอให้ยามาบิโกะช่วย ยามาบิโกะสามารถสะท้อนปืนใหญ่ได้ แต่กองทัพจิสึริมีเยอะมาก ยามาบิโกะตนเดียวคงสู้ไม่ไหวแน่ ทันใดนั้นคาซุกิก็เรียกเฮียคุเมะออกมาสู้ เฮียคุเมะกระหน่ำยิงลูกกระตาถล่มกองทัพจิสึริ ยามาบิโกะกับเฮียคุเมะจะทวงเวลาให้ พวกคาซุกิจึงอาศัยจังหวะนี้ไปหาจิสึริ จิสึริคือโยไคมังกรยักษ์ มันคือโยไคระดับบอสที่โหดติดอันดับท็อปในปรภพ จิสึริขังไทจิไว้และกำลังจะเขมือบเขา แต่แล้วทันใดนั้นเฮียคุเมะก็โผล่มาช่วย ยามาบิโกะกับโยไคบาโหนก็มาด้วย ทุกคนช่วยกันตรึงร่างจิสึริไว้ เฮียคุเมะกระหน่ำยิงอย่างต่อเนื่อง คาซุกิกำลังจะผนึกจิสึริได้อยู่แล้ว แต่จิสึริก็วาบหลบได้เฉียดฉิวมาก ยามาบิโกะ โยไคบาโหนและเฮียคุเมะถูกจิสึริเขมือบเข้าไปแล้ว มันทำให้จิสึริได้รับพลังของโยไคทั้ง3ด้วย ตอนนี้จิสึริสะท้อนการโจมตีได้ เดินบนอากาศได้ แถมยังมีดวงตาผุดออกมาทั่วทั้งร่าง แบบนี้คงไม่มีทางผนึกมันได้ มินาโตะจึงขอให้ทุกคนกลับไปซะ เธอไม่อยากให้ทุกคนมาเสี่ยงเพราะเธออีกแล้ว จิสึริเปิดประตูมิติให้ และบอกทุกคนว่าถ้ายังไม่อยากตุยก็จงกลับไปซะ ทุกคนจึงไม่มีทางเลือก จำใจต้องทิ้งมินาโตะไว้แล้วกลับไปยังโลก แต่คาซุกิยอมรับไม่ได้ โลกที่ไม่มีมินาโตะมันก็คือโลกที่ไม่มีความสุขสำหรับเขา คาซุกิกลับเข้ามาในปรภพและทุกคนก็ตามกลับมาด้วย ทุกคนตัดสินใจแล้วจะต้องช่วยมินาโตะให้ได้ โดยไรชูกับไอตันโมเมนต์ก็โผล่มาช่วย ไทจิกับซันนี่ยั่วโมโหเพื่อหลอกล่อจิสึริ คาซุกิอาศัยจังหวะนี้ทะยานลงมากะจะปิดผนึกจิสึริ แต่ก็โดนมันจับได้ แต่คนที่โดนจับไม่ใช่คาซุกิ แต่เป็นโยไคหน้าหม้อ คาซุกิตัวจริงนั้นอยู่ที่หางจิสึริ และเขาทำการดูดจิสึริเข้าไปใน ghost book สำเร็จแล้ว คาซุกิเรียกจิสึริออกมาอีกครั้ง และสั่งให้จิสึริย้อนเวลาไปก่อนที่มินาโตะจะโดนเหล็กทับ คาซุกิตะโกนบอกมินาโตะให้รีบหนีเร็วเข้า นั่นจึงทำให้มินาโตะปลอดภัย และคำอธิษฐานของพวกเขาก็เป็นจริงแล้ว หลังจากนั้นทุกคนถูกลบความทรงจำและก็ถูกส่งกลับไปโลกมนุษย์ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Ghost Book Obake Zukan เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย